ล่าสุดนะคะมีกิจกรรมที่ทางเอกชนเนี่ยได้ได้จับมือกับทางทททนั่นก็คือไลน์
อืม
แมน วงในจับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะเริ่มแล้ววันนี้นะที่จังหวัดเชียงใหม่สร้างสีสันจัดงานเทศกาลอาหารครั้งใหญ่แห่งปีค่ะ ไลน์ แมน วงใน X ททท Food Festival เรื่องกินเล่นใหญ่เวอร์คือเป็นกิจกรรมที่จะมีมหกรรมอาหารถิ่นห้าภาคตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมนะคะจัดที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่คือในงานเนี่ยท่านผู้ชมน่าสนใจมากจะมีร้านอาหารชื่อดังจากทั่วประเทศกว่า
อืม
เจ็ดสิบ ร้าน
ครับ
ขนทัพมาเสิร์ฟให้นักชิมได้ชิมกันอย่างม่วนหลายมีทั้งร้านดังที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จะมีร้านเด็ดทั่วประเทศไทยเลยนะคะแล้วในงานเนี่ยจะมีการไลฟ์สดจากดาราศิลปินชื่อดังเช่นซีนุนิวต้าอูก็ไปนะคุณไมกี้ปณิธานก็ไปเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีมินิคอนเสิร์ตด้วยเนี่ย Your Boy ที เจ นะคะสครับยิวลานดอกไม้แล้วใครที่แบบอยากจะมีอาชีพฝึกอาชีพมีกิจกรรม
อืม
Latte Art Workshop ด้วยนะคะมีโซนคราฟต์เบียร์มี photo booth มีดูดวงมีนวดแผนไทยด้วย
โหมีนวดแผนไทยด้วย
มีด้วยค่ะในงานคือหลากหลายมากแล้วในงานยังมีสินค้า
อืม
limited สุดพิเศษนะคะอย่างเช่นกางเกงช้างยาดมหงไทยก็ไปออกบูธนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมสามารถไปได้นะคะ ไลน์ เฟรนมูนมีจำหน่ายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานงานนี้งานมหกรรมอาหารถิ่นห้าภาคแห่งปี
ครับ
ไลน์ แมน วงใน X ททท Food Festival เรื่องกินเล่นใหญ่เวอร์
ครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ค่ะ
ครับ เออคือเขาเรียกว่า Food Festival
อ๋อ
เรื่องกินเล่นใหญ่เวอร์
ค่ะ
นะอันนี้เป็นการเล่นคำฮะ Food Festival
ขึ้น
เรื่องกินเล่นใหญ่เวอร์
เล่นใหญ่เลย
จัดที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจสำหรับใครที่เดินทางช่วงนั้นกำลังหนาวด้วยนะ
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมเนี่ยเชียงใหม่อุณหภูมิลดลง ปรับแอร์เทวดาปรับแอร์ให้พอดีเลย
เย็นพอดี
นะใครจะเดินทางไปเที่ยว
ค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะคะนอกจากจะมีกิจกรรมที่ภาครัฐกับเอกชนทำร่วมกันแล้วเนี่ยล่าสุดทางทททนะคะเขาได้มีการจัดกิจกรรมค่ะเปิดดีลเด็ดมีทั้งส่วนลดโปรโมชั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เตรียมตัวไปท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะคะติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดโปรโมชั่นที่พัก กระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปี ให้ทุกคนเตรียมเดินทางท่องเที่ยวในโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท จัดสรรมาส่งความสุขด้วยดีลเด็ดโรงแรมชั้นนำมีส่วนลดสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า สองร้อย แห่ง โดยโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยเป็นความตั้งใจของททท.ที่ต้องการสร้างกระแสการเดินทางภายในประเทศช่วงปลายปีด้วยการเชิญชวนคนไทยออกเดินทางท่องเที่ยวผ่านเซเลบริตี้สี่คนดังที่ครอบคลุมทุกเจเนอเรชันที่ได้เปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้โดยเปิดเว็บไซต์สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยชวนคนไทยเที่ยวเมืองไทยในสไตล์ที่ชอบส่งท้ายปี
ความสุขสำหรับคนรักเสียงเพลงแบบผมนั่นแหละครับ สุขที่ได้เคาะ สุขที่ได้ดีด
โดยการจองผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม จะมีส่วนลดตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถรับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อจองผ่านเว็บไซต์นี้ทำให้ผู้จองจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการมีหลากหลายระดับทั้งโรงแรมชั้นนำที่ได้รับรางวัลและโรงแรมในเครือดังที่ไม่เคยลดราคามาก่อนผู้ที่สนใจห้องพักสามารถเลือกใช้ได้ สอง วิธีง่ายๆบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม ได้แก่ หนึ่ง เลือกโรงแรมที่ชอบจากนั้นระบบจะนำไปที่เว็บไซต์ของโรงแรมนั้นโดยตรงกรอกรหัส Happy Now เพื่อรับส่วนลดพิเศษทันทีและ สอง กรอกรหัส Happy Now บนเว็บไซต์ของโรงแรมที่เลือกระบบจะยืนยันผ่านอีเมลเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางจากนั้นวางแผนการเดินทางเตรียมรับความสุขช่วงปลายปีได้เลยแคมเปญดังกล่าวสามารถเริ่มจองและเข้าพักได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นร่วมลุ้นรับโชคทันทีปลายปีเที่ยวไทยลุ้นของรางวัล voucher โรงแรมที่พักสปาร้านอาหารมูลค่าถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีข้อมูลไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแบ่งหมวดตามความสนใจเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของคนยุคใหม่สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Amazing Thailand หรือโทร หนึ่งหกเจ็ดสอง Travel Buddy